สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำนี่นะครับ เราได้ไอ้ขาวัวมาครับ จะทำขาวัวพะโล้นะครับ ใส่หม้อครับ จะต้ม ให้มันเปื่อยๆนะครับ
ใส่ลงไป
ตุ๋นครับ ใส่ไปครับ ขาวัวใส่ไปครับ ตุ๋น แล้วเดี๋ยวเราก็นี่นะครับ นี่ไข่ครับ เรามาตำเครื่อง เครื่องเราก็เตรียมเรียบร้อยหมดแล้ว
นี่ครับ
นะครับ ตำ
ใส่รากเข้าไป
ใส่มาเลย
อีกสอง
เนี่ยเป็นเม็ดพริกไทยนะครับ ใส่เม็ดพริกไทยไปด้วย เม็ดพริกไทย เอากระทะมาหน่อย ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เครื่องผงพะโล้มานะครับ นะครับ เครื่องผงพะโล้ เราก็ฉีกใส่เลย ใส่เครื่องผงพะโล้ไปเลยครับ ฉีกใส่ไปเลย สักสามห่อครับ แต่มันจะมีไม้พวกตุ๋นนะครับ ใส่ไป ปรุงด้วยนี่ครับ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ไป ซีอิ๊วดำสักหน่อยนะครับ สีสันครับ เอาเกลือมาหน่อย ใส่เกลือไป นอนละเอียดยัง เอาไข่แกะ แล้วก็มาแกะไข่กันนะครับ นั่นเนี่ย ตำนะครับ นี่ยังไม่ละเอียดนะครับตำอีกครับ ตำให้จนละเอียดเลยนะครับ นี่เราใช้ถ่านครับ ตุ๋น เติมถ่านนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็เอาเครื่องปรุงรสนะครับ รสดี ชูรสใส่ไปเลย โอเคเอารสดีมาใส่เลยครับ รสดีใส่เลย ตุ๋นนะครับ ขาวัว นะครับ ทำให้ละเอียดเลยนะครับ โอเค ผัดเลยทีนี้ เปิดแก๊ส เราจะมาคั่วให้มันหอมๆก่อนนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ น้ำมันนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ โอเคอ่ะเราก็คั่วให้มันหอมๆนะครับ อ่ะตักใส่
คั่ว
แห้งครับ ได้กลิ่นหอมแล้วปุ๊บ อ่ะ ปิดแก๊สเลย มาใส่นี่เลยครับ นี่ เด็ด นี่ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พะโล้ขาวัว เรียบร้อย สุดยอด โอเคครับ